ากเจ้านาต้องซื้อเข้ากินก็มาสิ้นความเป็นเกษตรกรไทยเกษตรพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่กเก้าท่านกำลังเกียรติตามห้าฟังสถานีวิทยุประจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชยียงใหม จะนี้ไปขอจนต่านทักฟังรายการมอกอปประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทัพยากรน้ำบาดาลเขตดนึ่งลำางเจ้านี่นีเธอฟังอะไรอยู่หรอกำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้าฮะเดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ ใช่เลยตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะว้าวดีจังเราเคยฟังแต่รายการสดแต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลยนี่เลยเข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเองทั้งรายการเกษตรคำสัพอาเซียนน่ารู้ข่าวสารสุขภาพและเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะเราคือสถานีวิทยุมกวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะขอเชิญตั้นท่าฟังรายการมกปประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร พบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางฝ่ายกิจการสาขาภาคเตอตอนบนกทกศธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดละปูลและเชียงใหม่กู้วันพุทธ6นาฬิกา30นาทีแผ่ว7นาฬิกา หกโมงเกิงถึง7จ็ดโมงเจ้าตั้งสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลายรรัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ A.M. s t e r e o ความถี่612กิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่เ w อร์ไวเบทดอทเคอร์พลัสหกหนึ่งสละ Youtube สถานีวิทยุมกเชีงยงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะและเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุณตันปิ่งมาพบกับรายการมอกผู้ประชาชนช่วงน้ําบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสํานักเสเบียกดน้ําบาดาลเขตนึ่งลำปางนะจ้ะและทีมงานโดยเฉพาะฝ่ายกิจการสะกะัดภาคเหนือตอนบนทกศธนาคารเพื่อการเกษตรและสากลการเกษตรและก,กลุ่มเกษตรกร ผู้ใจน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในื้นที่อำเภอบ้านห้องจังหวัดละปูนและจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนนั่งฟังเป็นประจำข้าเ้าชสงเทีนเนียมทรย์ฮับนัดดีดำเนินรายการกู้วันพุทธหกโมงเกิงแผ่ เจ็ดโมงเจ้าหกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่วหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีต่างสถานีวิทยุมอกาเจียงใหม่ม,มหาวิทยาลัยเกษ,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 ษตรศาสตร์ AM s t ็มสตอโอความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิร์ส์คลื่นสายสุดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ Facebook l i ฟ e ได้ YouTube สถานีวิทยุมอกาเจียงใหม่สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปันความหูด้านการเกษตรโดยเฉพาะการใช้น้บาบาดาลเพื่อการเกษตร เลาสู่กันฟังเป็นประจำนะเจ้าฉันฟังค้าตอนนี้เราอยู่กับดรพบพรเศรษฐพึกษาค่ะผู้ในยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลน,นะคะอยู่กับเราทางสถานีวิทยุมอกอรมหาวิทยาลัยเกรรษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกนะคะเกี่ยวกับโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกรรษตรกันต่อโดยความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลท่านศักดาวิเชียนศิล์นะคะกับทางทากสธนาคารเพื่อการเกรรษตรและสากรการเกรรษตรโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรวิโรดอิมพิทักอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกรรษตรศาสตร์ท่านที่ ส3และท่านก็เป็นที่ปรึกษาอาธิปดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนานยกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่าน28นะคะวันนี้เรามาคุยกันต่อนะคะโดยเฉพาะหัวข้อที่ท่านผอ,อแนะนำมาวันนี้เราจะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกันนะคะเราไปพบกับท่านผอ,อดอเอร,พพรอเพ็สรเจถับปรึกษากันดีกว่าสวัสดีค่ะผอ,อคะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะพอค่ะวันนี้การพัฒนาน้ำบาดาลทามาตรฐานของกรมทรัพยกากรน้ำบาดาลเป็นอย่างไรบ้างคะพอคะเรียนเชิญชค่ะค่ะน้ำบาดาเลเรานี่นะคะเนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยงานหลักเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทํางานเนี่ยงานของเราก็ต้องมีมาตรฐานที่จะต้องเป็นไปนตามหลักวิชาการ ะะถามว่าทําไมต้องเป็นไปนตามหลักวิชาการเพื่อป้องกันไม่ให้ชั้นน้ำประดานที่มีอยู่เนี้ยเกิดการปนเปื้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างบ่อให้ได้เป็นไปนตามามาตรฐานพวกเนี่ยเราก็จะลดปัญหาเรื่องของการปนเปื้อนชั้นน้ำประดานได้แล้วก็ประชาชนก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำประดาลได้อย่างที่เขาเรียกว่าอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ย,ยั่งยืนนะคะทีนี้ถามว่าการ ก่อนน้ำดาลเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยพื้นที่ที่เราจะไปพัฒนาน้ำบาดาลนะคะก่อนอื่นเราต้องเลือกตำแหน่งที่เราจะเจาะน้ำบาดาลก่อนการเลือกตำแหน่งที่จะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยอันแรกเลยนะคะต้องอยู่ห่างจากแหล่งที่จะทําให้เกิดการปนเปื้อนชนปบาดาลได้อาทิเช่นต้องอยู่ห่างจากบริเวณที่เป็น ห่ะะางจากห้องน้ำอะคะ่ะพูดง่ายๆบอกเกลดอยู่ตรงไหนก็ต้องระวังอย่าไปเจาะใกล้ๆอย่างน้อยก็ต้องห่างมาสักห้าสิบเมตรเป็นอย่างต่ำนะคะแล้วก็แหล่งฝังกลบขยะอะไรพวกนี้เราก็อย่าไปไวใ้ใกล้ก็ต้องหนีออกมาที่เลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทาก็คือพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยศักยภาพน้ําบาดาลไม่เท่ากันพื้นที่ที่ศักยภาพน้ําบาดาลค่อนข้างตา่า หือเราพูดง่ายๆว่าพื้นที่ที่มันหาน้ํายากๆเนี่ยกรมทรัพยากรน,น้ำมาน,นเองก็มีเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องมือสํารวจนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเครื่องรีซีสรีซีสอะไรเนี่ยนะคะเครื่อง Re รีซีสก็ย่อมาจากรีซีสติวิตี้เซอร์เวนะคะก็เอาจริงๆก็คือเครื่องสํารวจหาว่าถ้าเราจะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยเราจะเจอชั้นน้ำมากกว่ากันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กรมทรัพยากรน,น้ำบาดาลเนี่ยต้องทํามาตลอดนะคะ พอเราเลือกจุดที่ก่อนอื่นเราต้องเลือกว่าประชาชนเนี่ยต้องการใช้น้ำบาดาลเนี่ยเขาอยากตรงไหนเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งก่อนนะคะว่าจุดที่ประชาชนต้องการให้เราเจาะเนี่ยหนึ่งห่างจากแหล่งสังคุกขยะไหมสองห่างจากบอ่อเกิดบอ่อซึมไหมอ่ะถ้าห่างจากสองจุดนี้แล้วเราก็ต้องลองสำรวจธรณีฟิสิกส์หรือว่าณนะจุดเนี้ยถ้าเจาะไปแล้วจะเจอน้ำหรือไม่ นะคะถ้าเราสำรวจเสร็จปุ๊บอ่าตรงนี้มันมีรอยแตกของหินนะมันมีตะกอนที่มีโอกาสจะพบชั้นน้ำนะที่ความลึกเท่าไหร่นะคะการสำรวจารในฟิสิกส์เนี่ยจะบอกเราด้วยว่าเราต้องเจาะที่ความลึกประมาณเท่าไหร่นะคะพอได้คําตอบตรงนี้ปุ๊บเราก็เริ่มดําเนินการเจาะน้ำบาดาลทันทนีเจาะเอาตะกอนเศษดินเศษหินขึ้นมานะคะเราจะต้องเก็บตัวอย่างชั้นดินชั้นหินที่ได้จากหลุมเจาะเนี่ยทุกๆ1หนึ่งเมตร เราจะต้องเก็บไว้ถางเก็บเก็บไว้เพื่อที่จะมาดูว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของชั้นดินชั้นหินเนี่ยที่ความลึกประมาณเท่าไหร่แล้วลักษณะของตะกอนที่ขึ้นมาเนี่ยนักธรณีวิทยาหรือว่าช่างเจาะที่เขาเก็บเนี่ยเขาดูแล้วเขาจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยตะกอนขวดทรายหน้าตาแบบเนี้ยจะมีน้ําหรือไม่ ะะถ้าเป็นถ้าเป็นช่างเจาะที่เขามีประสบการณ์สงูงๆเนี่ยเขาก็จะรู้นะคะแล้วก็นักรนธรณีวิทยาเราเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลตรงน,นี้ไว้ด้วยพอเรารู้ว่าชั้นน้ำบาดาลมันอยู่บริเวณนี้เนี่ยเราก็เจาะไปจนถึงความลึกที่เราต้องการนะคะเสร็จแล้วเนี่ยในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องของน้ําเค็มอยู่ด้านบนก็จะมีที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะบอกเกลือชื่อก็บอกแล้วนัก็จะมีน้ําเค็มอยู่ข้างบน หรือพือ้นที่ที่มีตะกอนที่ไม่ชัดเจนคือเก็บมาแล้วมันก็แยกกันไม่ชัดเจนว่าตกลงน้ํามันอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่พื้นที่ที่เข้าขายสองลงักษณะเนี้ยเราก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งมาช่วยนั่นก็คือเครื่องอย่างธรณีฟิสิกส์เครื่องอย่างธรณีฟิสิกส์เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบชั้นน้ำมาดา,เ,าเราเจาะเป็นหลุมไปแล้วเราก็เอาเครื่องเนี่ยหยัดเครื่องอย่างก็คือหย่อนลงไปในหลุมที่เราเจาะเป็นรูเวลาเตรียมจะสร้างบ่อน เอาเครื่องตัวนี้หย่อนลงไปเครื่องตัวนี้ก็จะบอกเราว่าเอาแหละตรงเนี้ยถ้ามันมีน้ําเค็มนะเขาก็จะบอกว่าน้ําเค็มอยู่ที่ความลึกประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วถ้าเป็นพื้นที่ที่เราไม่มั่นใจว,นกรกรกว่าตะกอนกัวทรายตรงไหนแน่ที่มันเป็นชั้นน้ำไอาบอกเราได้อีกนะคะว่าบริเวณบริเวณไหนความลึกที่เท่าไหร่ที่กววทรายมันบมกบอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีน้ําและตรงเนี้ยจะเป็นน้าจืด ะะอันนี้ก็คือเครื่องอยังธรณีหรือว่าที่ที่ทางนักธรณีทั่วไปก็จะเรียกว่าอีหลอกอีหลอกนะหรือแม้ได้ทั้งช่า,างเจาะหลายๆท่าอีหลอกอีหลอกก็จะรวมกันนะคะพอเรารู้แล้วว่าโอเคแหละชั้นน้ำบาดาลอยู่ที่ความลึกเท่านี้นะเราก็จะมาออกแบบการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลคำว่าออกแบบการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลน,นั่นหมายความว่าเราจะลงท่อเนี่ยลงไปเพื่อที่จะเป็นบ่อน้ำบาดาลจะลงท่อที่ความลึกเท่าไหร่ แล้วท่อรับน้ำเนี่ยควรจะอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ข้อมูลตรงนี้ก็ได้จากประกอบกับการอ่านตัวอย่างชั้นดินชั้นหินที่เอาขึ้นมาจากหลุมจอบนะคะเสร็จแล้วเราก็ก่อสร้างบ่อน้ำประดานถามว่าการก่อสร้างบ่อน้ำประดานเนี่ยมันก็มีท่อให้เราเลือกอีกว่าเราจะเลือกท่อพีวซหรือจะเลือกเป็นท่อเหล็กนะคะถ้าบ่อไม่ลึกมาก 150เมตรโดยทั่วๆไปมาตรฐานเราก็จะกำหนดไว้ประมาณนี้ถ้าไม่เกิน150เมตรเราก็จะใช้เป็นท่อ p v c นะคะความหนาชั้นความหนาของท่อ p v c เนี่ยมีหลายเกรดนะคะมีตั้งแต่ 5, 8.5, 13.5นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีถ้าเป็นกรมทรัพยากรนรำมดาเราที่มีกันความหนา13.5ก็คือหนาที่สุดเลยนะคะเป็นมาตรฐานเลยก็จะสร้างบ่อ ะะของขกรมทรัพย์กรนทางดัาจะเป็นท่อพีวีซีสิบขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง6นิ้วนะคะถ้าเป็นความลึกไม่ถึง150เมตรและถ้าความลึกเกินกว่านั้นล่ะเราก็เลือกใช้ท่อเหล็กท่อเหล็กเอ่อ s m นะคะซึ่งก็จะมีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาดนะคะก็จะเป็นสอ,สองแบบที่เราใช้นะคะแล้วการก่อสร้างบ่อมันก็จะมีท่อที่เราเรียกว่าท่อกรุ นะคะหรือบางทีชาวบ,บ้านทั่วๆไปอาจจะมองว่าคือท่อตันหรือมายถึงท่อธรรมดาของตลาดคือท่อกลุบบอก่อีกอันหนึ่งที่เราจะใช้คือท่อซาะร่องท่อซอะร่องเนี่ยก็คือจะวางให้ตรงกับชั้นน้ำปรดานะคะถ้าวางท่อซาะร่องไม่ตรงกับชันน้นน้ำรดาน้ําก็จะไม่เข้าบอ่อนะคะหรือเข้าบ่อก,ก็นำน้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบวางท่อ น้ำอย่ที่ว่าท่อสอร่องของเราเนี่ยต้องวางให้ตรงกับชั้นน้ำเพื่อจะร,รับน้ำบาดาลเข้ามาในบ่ได้อย่างเต็มที่นะคะหลังจากที่เราออกแบบได้แล้วว่าเราจะลงท่อที่ความลึกเท่าไหร่เนี่ยไม่แต่แรกนะคะแล้วก็ต้องมีการใส่ขวดกรองน้ําในบริเวณที่เราจะต้องการนําน้ําบาดาลให้มันไหลเข้ามาในบ่ถามว่าทําไมต้องมีรวดกรองน้ําด้วยเราก็ป้องกันเรื่องของทรายละเอียด ที่อยู่ในชั้นน้ำธรรมาดาน,นะคะไม่ให้มันเข้ามาในบอ่อได้นะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งสกปรกสิ่งแบบบอมอะไรเล็กน้อยอยู่ล่างเนี่ยตัวรกรวดกรองน้ำนม่ก็จะช่วยได้นะคะ mm hmm. หลังจากที่เราก่อสร้างบอ่อเสร็จแล้วใส่รกรวดกรองน้ําเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทําเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ําเค็มก็คือการผนึกผนึกคือการไม่ให้ชั้นน้ําเค็มเนี่ยลงไปหาน้ําจืดข้างล่างได้ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยข้างล่างเราก็จะใช้ดินเหนียวเหนียวเราจะปัน้นเป็นรูกกลมๆนะคะใส่ลงไปใส่ลงไปตรงขอบข้างนอกนะคะระหว่างท่อกับผนังหลุมจอดเนี่ยใส่ลงไปแล้วตัวดินเหนียวเนะะี่ยค่ะมันก็จะละลายเป็นชั้นดินเหนียวกั้นไว้ไม่ให้น้าเขมซึูงออกไปได้ค่ะที่ความลึกประมาณ6เมตรเนี่ยมันจะอัดด้วยซีเมนต์จากผิวดินลงไป6เมตรจะเป็นซีเมนต์ตัวซีเมนต์ตัวเนี้ยช่วยป้องกันได้ทั้งเรื่องของ น้ำสกปรกจากผิวดินที่จะไหลลงไปในบอ่อมาดาเปิดการฝนเปื้อนได้บ่อยครั้งที่เราได้ยินข่าวว่ามันมีเรื่องของแบคทีเรียโคโลอโฟอร์มเนี่ยไปปนเปื้อนอยู่ในน้ำมาดาระดับตื้นเปื้อนได้เพราะว่าไม่ได้มีการซีซีเมนต์รอบปากบ,บอ่ออย่างที่กรมทรัพยากรน้ำมาดาลราทําอยู่นะคะคือถ้าไม่มีการซีซีเมนต์ไม่มีการเทฐานปูนรอบปากบ่อ,อเนี่ยน้ำมันก็จะสัง่ง ไหลลงไปซึมเพื่อนรอบๆบ่อได้นะคะอันนี้ก็คือข้อที่ควรระวังเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างบ่อของกลม่มชีวกรมนต์ดานก็ให้ความเลือกกำหนดจุดเจาะห่างไกลทั้งขยะห่างไกลที่ทิ้งขยะห่างไกลสิ่งปฏิกูลห่างไกลห้องน้ําบ่อกเกลือบ่อซึมนะคะเลือกจุดเจาะที่คาดว่าจะพบชั้นน้ําระหว่างเจอบ,บ่อเราก็มีการเก็บตัวอย่างชั้นดินชั้นหินโดยละเอียด นะคะแล้วก็มีการออกแกกบบก่อสร้างบ่อลงท่อกลุ่มท่อเสาร่องให้ตรงกับชั้นน้ำบาดาลน,นะคะแล้วพอก่อสร้างขานบอ่อให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำสบิืดินเนี่ยสูมลงไปบนเพื่อนชั้นน้ำบาดาลได้นะคะอย่างมิเศษค่ะเราจะต้องมีการเป่าล้างทำความสะอาดบอ่อด้วยภายหลักที่เราเจาะเสร็จแล้วเพื่อดีให้น้ำสะดวกขึ้นนะคะทำความสะอาดให้บอ่อโลง่งน้ำจะได้ไหลเข้าบอ่อได้ง่ายขึ้น ะะหลังจากที่พัฒนาบอ่ออีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของการสูบทดสอบปริมาณน้ำถามว่าทำไมต้องสูบทดสอบปริมาณน้ำเราจะต้องทราบว่าบ่อน้ำประทานที่เราเจาะลงไปเนี่ยสามารถจะเอาน้ำขึ้นมาใช้ได้กี่ลูกบาทเมตรต่อชั่วโมงนะคะการสูบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยจะช่วยตอบคำถามในหลายๆข้อข้อแรกก็คือแบบ ที่ความลึกกี่เมตรแล้วถ้าเราสูบเรื่อยๆ,ๆ,ๆระดับน้ำเนี่ยมันจะลดลงไปอยู่ที่กี่เมตรอันนี้เอามาใช้ประโยชน์ในการวางแผลที่จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะเวลาเราใช้บ่อน้ำบาดาลเนี่ยเครื่องสูบน้ำที่เราใช้ก็ที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าซับเมอร์ซับเมอร์สนะคะมันก็คือเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าแบบจุ่มใต้น้ำ นะคะหรือซับมอร์ซิเบิลปั๊มตัวนี้การสุบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยจะช่วยให้เรารู้ว่าเราควรจะติดตั้งซับมอร์ซิเบิลปั๊มลงไปที่ความลึกเท่าไหร่นะคะดูจากอะไรดูจากเวลาเราสูบทดสอบปริมาณน้ําเนี่ยระดับน้ํามันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่มันจะไม่ลดอีกต่อไปอันนี้เราเรียกว่าราตังเครื่องสูบเครื่องสูบตัวเนี้ยจะต้องต่ำลงไปกว่าระดับน้ําลดที่อีก เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการที่เราเรียกกันทั่วไปว่าน้ําขาดคือสูบน้ําแล้วมันขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการสุบทดสอบปริมาณน้ําเพื่อให้รู้ว่าสูบไปกี่เมตรน้ามาถึงจะไม่ขาดนะคะ mm. แล้วก็ดูด้วยว่าปริมาณน้ําที่เราสุบทดสอบได้เนี่ยบ่อเน,นี้ยเขามีกําลังผลิตกี่ลูกบาทเมตรต่อชั่วโมง mm. เราจะต้องมาออกแบบเครื่องสูบน้ําให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ําที่บ่อให้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานที่เราจะต้องนะคะแล้วสุดท้ายเลยก่อนที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้น้ำเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือคุณภาพน้ำบาดาลเราจะต้องเก็บตัวอย่างน้ำที่พัฒนาจากบ่อของเราเนี่ยส่งห้องแลบวิเคราะห์คุณภาพน้ำทุกครั้งไปเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าน้ำที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลพัฒนาขึ้นมาให้ใช้เนี่ย พอสำหรับอุปโภคบริโภคหรือไม่หรือมีคุณภาพดีเพียงพอที่จะนําไปใช้เพื่อการเกษตรหรือไม่กรณีที่อุปโภคบริโภคถ้ามีการปนเปื้อนหรือมีสารตัวใดตัวหนึ่งสูงเกินกว่าเกณฑ์นอนุโลมหรือสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเราก็ต้องแจ้งให้กับทางพี่น้องประชาชนทราบนะคะเพื่อจะที่หาแนวทางในการที่จะปรับปรุงคุณภาพน้ํากาะที่จะนําไปใช้ได้ต่อไปไปของกลุ่มสภเวกรนอน,นามดานค่ะ ค่ะมีกระบวนการลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะกาจะได้น้ําบาดาลมาใช้ในเรื่องของการเกษตรด้วยแล้วก็อุปโภคบริโภคนะคะนี่เป็นขั้นตอนการพัฒนาน้ําบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ําบาดาลเลยนะคะอันนี้เราเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปนี้ถ้าจะเจาะน้ําบาดาลใช้เองในพื้นที่ของตัวเองนี้ ใช้งบของตัวเองนี่คงไม่ได้ใช่ไหมคะก็งบเยอะไหมคะอย่างเงี้ยถ้าจะจอดในพื้นที่ของตัวเองใช้ก็เขาทำสามารถทําได้ค่ะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเวลาเราพูดเนี่ยเราฟังดูให้ขั้นตอนมันเยอะจังเลยแต่เวลาเราทํางานอ่ะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเราเวลาก่อสร้างบ่อหรืออะไรเนี่ยถ้ามันได้มาตรฐานอายุการใช้งานของบ่อเนี่ยมันก็จะยาวนาขึ้น นะคะค่อาถ้าเราสร้างบอ่อแบบว่าเอาถูกๆง่ายๆกจะสั้นลงนะคะแล้วก็ที่สําคัญเลยก็คือเราเดี๋ยต้องการที่จะให้น้ำบาดาลของเราเนี่ยไม่เกิดการปนเปื้อนถ้าเกิดเจาะเองแล้วทําทําเองโดยที่ไม่มีการเทปากบ่อ,บอด้วยซีเมนต์ไม่มีการผนึกรอบบ่อด้วยโอกาสที่จะปนเปื้อนมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากะนะคะ,คะถามว่าพี่น้องประชาชนจะเจาะบ,บ่อน้ำบาดาลใช้เอง สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะขออนุญ,ญาตเจาะน้ำบาดาลของนะคะ,อ,ะอันนี้ก็สามารถไปติดต่อได้ที่สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแต่ละจังหวัดก็ต้องขออนุญ,ญาตก่อนนะคะทางเหนือเขาเรียก,ต,กต้องขออนุญ,ญาตเจาะ่องทางเหนือเขาจะเรียกตอกแป๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อก่อนเขาก็จะ,ะแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีบางบริษัทก็รับเจาะน้ําบาดาลเหมือนกันนะคะพ่ออ๋อค่ะอันนี้เขาก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนใช่ไหมคะพ่ออ๋อค่ะ ต้องมาขออนุญาตก่อนทั้งหมดเลยค่ะคือคือบางครั้งเนี่ยก็มีการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนนะคะว่าเออไม่ต้องขอหรอกอะไรอย่างเงี้ยขอบอกว่าอย่าทํานะคะถ้าจับใดที่คุณจะเจาะลงไปความลึกเกินกว่าสิบห้าอยู่ในข่ายของพระราชบัญญัติน้ำบาดาลทั้งหมดเลยต้องมาขออนุญาตเจาะขออนุญาตใช้ให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่เราไปตรวจเจอทีหลังเนี่ยมันมีความผิดตามกฎหมาย รัฐบาลดาลก็ไม่อยากใจร้ายกับพี่น้องประชาชนนะคะ,ะเพราะฉะนั้นทางที่ดีทําให้ถูกต้องดีกว่าค่ะ,ะ,คะจุดที่ไปขออนุญาตที่ไหนนะคะพอะพะอ่ะอีกไปที่สํานักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดค่ะที่ท่านอยู่เลยค่ะค่ะ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดค่ะเราอยู่จังหวัดไหนก็ไปขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั้นๆนะคะก่อนที่เราจะจาบน้ำมาดานค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นพื้นที่น้ำร่องนะคะก็ลองไปติดต่อที่อปทดูก่อนนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดาวใช่ค่ะใช่ใช่กระบวนการสี่นิ้วเนี่ยค่ะสี่นิ้ว ภารกิจไปให้ที่ท้องถิ่นนะคะออที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ,คะป็นจังหวัดกำร่องค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นและในส่วนของโครงการพัฒนาน้ำมาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ประจำปีงบประมาณ2,564มีบ้างไหมคะพอ,อคะ่ะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวเออหกสิบสเกษตรห4ิีนี่เราทำเสร็จไป สำหรับเกษตรแปลงใหญ่เนาะก,ก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะว่าสําหรับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่อยากเข้าร่วมโครงการเนี่ยตอนนี้ก็ยังส่งคําขอมาได้เรื่อยๆนะคะเราก็จะเสนอไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าไปเรื่องของการขอรับงบประมาณปี2566แล้วละ่ะพราะ2565เนี่ยวันนี้เขาเริ่มอ,อภิปรายงบประมาณจรณิงๆอภิปรายจะน,นั้งแต่วานละเพราะฉะนั้น65เนี่ยไม่ทันแล้วแต่ก็อยากจะให้ส่งคําขอเข้ามา จะเอาขึ้นลำดับของเราไว้อยู่เรื่อยๆนะคะบางทีมีงบกลางมางบเงินคู่มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งให้ไปะนะคะแต่ถ้าสมมุติโดนตัดเราก็จะมาเข้าคิวต่องบต่อนะคะขอท่านขอมาแทนค่ะเดี๋ยวเราจัดการดําเนินการให้นะคะค่ะย้ําที่อยู่อีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อส่งคําขอเพื่อจะรับโครงการน้ําบาดาลเพื่อการเกษตรสําหรับกลุ่มเกษตรกรอะไรเงี้ยค่ะแต่ละชุมชนค่ะ ผ่านช่องทางไหนคะค่ะค่าได้เลยค่ะขออนุญ,ญาตนะคะก็สําหรับชนทั่วๆไปทุกท่านเลยนะคะว่าตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเราเนี่ยโครงการหลกัหลกๆเลยก็จะมีเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ะะถ้าท่านมีสมาชิกเกษตรกรรวมกันเนี่ยตั้งแต่6รายขึ้นไปนะคะพื้นที่ตั้งแต่120่กล้ไร่ขึ้นไปนะคะท่านรวมกลุ่มกันขอมาเลยนะคะก็ส่งคำขอมาได้นะคะที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่หมู่ส ตำบลสารานะคะอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางรหัสไปรษณีย์นะคะ52130นะคะหรือท่านจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ0918592233ย้ำอีก0918592233 นะคะ,ะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งค่ะโครงการน้ำดื่มสะอาดสำหรับชุมชนนะคะอันนี้ก็อปพท,ที่สนใจก็ส่งคำข,ขอมาได้เช่นกันนะคะสอบถามรายละเอียดมาที่สำนักสภานวักรน้ำดานเขตหนึ่งลำปางได้เลยนะคะ mm hmm. ก็ขออนุญาตย mm ้ำพื้นที่รับผิดชอบของเขตอีกครั้งหนึ่งสวัสดภาพเดือนต้อนบุนะคะได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูน กำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านแล้วก็แม่ห้องสอนะนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ,ะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแล้วก็ท่านผู้ฟังประชาชนครอบครัวขอเราในแปดจังหวัดภาคเหนือนตอนบนสนใจเรื่องของน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแล้วก็น้ำดื่มสะอาด สำหรับส,สำหรับชุมชนใช่ไหมคะก็สามารถสอบถามที่สำนักทรัพยากรน,าาน้ำบาดาลสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางกับทีมงานท่านพออ,อนะคะดกกรพกรพรสิทธิปรึกษาโทรศัพท์0ูนย์หนึ่ง โทรศัพท์0918592233นะคะ0918592233วันนี้เวลาของรายการมกเพือประชาชนช่วงน้ำมาลเพื่อการเกษตรพบกันได้ทุกวันพุธ6นากา30นาทีถึง7นาฬกาทางสถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกก็หมดลงแล้วนะคะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณท่านผอ,อ ดเรเพ,อพอร็ชรศิริทรัพรึกษาพออาสำนักเรบพยากรน้ำบาดาลคิดหนึ่งลำปางแสงเทียนนเียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมอกอรเชิงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนนะคะพบกันได้วันพุธหน้าเหมือนเช่นเคยขอบคุณที่ติดตามรับฟังได้รับชมโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะท่านพออขาขอบคุณและสวัสดีค่ะค่ะค่ะ,คะ,คะ